วันนี้นะครับ แดดดีมากเลยนะครับ เป็นวันเสาร์ที่มีแดดนะครับ happy มากๆเลยกำลังจะเดินทางไปสอนนะครับ ที่แถวสาทรสีลม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไปขึ้นรถไฟฟ้าก่อนครับ อาหารเช้าครับ มีกาแฟดำนะครับ แล้วก็ขนมเจนิดหน่อยนะครับ เท่านี้ก็พร้อมสอนได้แล้วครับ Five Warrior Try again. Challenge five. Five. One. Good. Inhale. <laughs> Happy. Front stand this knee. Last leg elbow. Right the back three. Promotion back kick. Hammer. Go. ก็สอนเสร็จแล้วนะครับ รู้สึก happy มาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับครูเท็ดดี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายที่ไหนก็ได้นะครับ จะที่บ้านที่สวนสาธารณะ หรือว่าที่ฟิตเนสที่เราสะดวกนะครับ หรือว่าจะมาจอยกับครูเท็ดดี้ที่นี่ก็ได้นะครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับครูเท็ดดี้จะสอนที่สาทรแล้วก็ที่สีลมนะครับ มาเจอครูเท็ดดี้ได้นะครับ ยังไงครูเท็ดดี้ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ครูเท็ดดี้ด้วยครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ ทุกๆ ครั้งนะครับ ในช่อง TeddyBear Warrior YouTube ด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเลยครับ เจอกันนะครับ See you.